ในโคตรร้อนเลย
ร้อนมาก ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
พี่เขาขับรถเก่งมาก
ว้าว
มากเก่งมาก
เก่งจริงวะเนี่ย อะไรหนูคนแรก ไป ไป ขากลับ น้องอายทีวีชาแนล เดี๋ยวเราไปเปิดทิ้งกัน
สวัสดีครับน้องอาย ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้วยตึงเฒ่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องวันนี้น้องอายมาเล่นอะไรครับ
ซิปไลน์ค่ะ ข้ามแม่น้ำ
โอ้โหข้ามแม่น้ำเลย โอเค ไปกันเลยไหม
ไปกันเลย Let's go Let's go พี่ต้องเรียกคนแรกอ่ะ เราต้องเรียกคนแรกอะหนูกลัว
นะครับห้ามปลดเอง
ขาขึ้น
โอเค
ใช่ไหม
อ่ะก็ไม่ให้โดนน้ำไม่เปียก
มันจะได้ไม่เปียกไงถ้าโดนน้ำก็เปียก
รองเท้าแตะ ยกขาให้สูง อย่าเปียกนะไม่มีรองเท้าเปียก
เกลือ
ตรงนู้นมันจะ
ปล่อยมือก็ได้
กลัวก็ปล่อยมือไปเลย
น้องอายอย่าไปจับที่พี่เขาบอกอย่าไปจับตรงนี้ห้ามจับนะจับตรงตัวเราก็พอหรือปล่อยมือก็ได้
ค่อยๆไปค่ะ
จะทำไม่ได้อ่ะ ปล่อยไปเลยเหรอ
มันชันหน่อย
พี่หนูเกลือ เกลือ กลัว
อะไรนะพี่ ครับ
หนูกลัว หนูกลัว
ไปนะ ปล่อยมือเลย
กลัว
กลัวเหรอ
ใช่ ต่อไปพี่ชาย
พี่ชายเหรอ
ใช่
พี่ชายเหรอ
เฮ้ยเรียนที่ไหนครับเนี่ย
สารสาสน์นิเทศมีนบุรี
เหรอพี่ก็อยู่มีนบุรี เชื่อไหม ไม่เชื่ออย่าเชื่อสิพี่โกหกเฉยๆทำไมไม่ใส่เสื้อทุงๆอ่ะน้องเขาใส่บัลเลริน่าคาปูชิน่ามา
หนูเป็นพี่
เออนั่นแหละพี่เขาใส่ทำไมไม่ใส่ทุงๆมา แต่สีเราเหมือนตาลาเล่ตาลาล่ามากเลยนะ
แต่ละเล่แต่ละลุน
แต่ละปกเล่ละปกลาจะมอยรังสีเวน
ขึ้นรถไปสนามเด็กเล่น
ไปซื้อของเล่นเย่เย่ว้าว
ใช่เหรอ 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 หลังรถเหรอ โอ้ยหนูขึ้นไม่ได้อ่ะ ร้อน หนูจะยืน ร้อนมาก ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
พี่เขาขับรถเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งจริงวะเนี่ยต้องไปคนแรกอีกแล้ว
โดดได้ไหมโดดได้ไหม
รอพี่ข้างล่างนั่นน่ะพี่บินไป
โดดได้ไหม
เฮ้ยบาลาลีน่ามันจะไปไหนเหรอ
จะไปได้ซิปไลน์
ตามคุณลุงไป ตามลุงเข้าไปไอ้ผมจอนี่นะ
ไปไหนอะ
ตามลุง
อะไรหนูคนแรก ไป ไป ขากลับ สูงจัง หนูจับตลอดเลยหนูว่าอันนี้เลย
ปล่อยมือได้นะ
จับ จับตลอดเลย
มาแล้วมาแล้ว สนุกไหมนะ ชอบเลยที่ แล้วน้องอาร์ตมาต่อแล้วลูก
ใช่พี่ปาคนสุดท้ายพี่ปา
มาหาหาเรื่อยๆ
เลย
เดี๋ยวได้ เอาดึงขึ้นไงหนูถอดเป็นป่ะ
A few moments later.
อะไรได้
ถอดเป็น เหนื่อย
ไปต่อมาแล้ว
โอ้ย
พี่ก็เปียกแต่พี่ไม่เปียกกางเกงหนูเปียกเกง
เปียก
เอาตัวรอดได้เชื่อเขาว่า
ใช่เปล่าเลย
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
ยายครับเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุก
นะคะหนูโดนน้ำไหม
โดน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอายทีวีชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย